สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านทุกคนนะคะ ทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศ คลิปนี้ก็เจอกันเหมือนเดิมนะคะ กับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทางหุ้นสามรัฐ วันที่หนึ่งธันวาคมนะคะ ขึ้นต้นเดือนใหม่แล้วนะ แต่ว่าเมื่อวานวันที่สามสิบนะคะ เมื่อวานมาดูผลก่อนเนาะ รัสเซียออกสามหกเก้าสองหก พี่น้องให้แปด แปดไม่มานะคะ แปดสามศูนย์เลยเมื่อวานแปดสามศูนย์ต้องขอโทษมากๆเลยนะคะสำหรับตัวเด่นนะ เมื่อวานแต่ว่ามาตัวเจาะนะคะมานะ พี่น้องจับให้คู่ สี่เก้า ห้าเก้า หกเก้า อย่างที่บอกว่าถ้าใครรูดแปดไปก็ติดสามคู่นี้ไปหน่อย หรือบางท่านอาจจะไม่รูดเจาะตามนี้เลยก็ได้หกเก้าไปนะคะ อังกฤษ อ๋อสามตัว เห็นไหมชุดวินสามตัวอ่าลืม สามหกเก้ามาอีกเห็นไหม พี่น้องบอกแล้วว่าวินสามตัวมาแทบทุกวันค่ะ วินสามตัวเนี่ยถ้าไปจับชุดวินนะคะ ก็สามหกเก้าเนี่ย เล่นตรงๆเลยนะคะนี่สามหกเก้าได้ตรงๆเลยตัวละหนึ่งบาทลงทุนรัฐละหนึ่งร้อยยี่สิบสามรัฐนี่สามร้อยหกสิบถ้าเล่นเฉพาะสามตัวนะคะเนี่ยก็ได้ละหนึ่งบาทแล้วเนี่ย ตรงๆเลยนะคะ อังกฤษเก้าสี่ห้าห้าศูนย์อันนี้ก็ อ่า สี่ห้าไม่ได้จับนะคะแต่อยู่ในชุดวินชุดวินเข้าสองตัวแล้วเนาะหกเก้ากับสี่ห้านะคะ ส่วนสามตัวมาอีกสองรัฐที่สองคือรัฐอังกฤษเห็นไหมสามตัวเก้าสี่ห้าเนี่ยมาสองรัฐแล้ว เมื่อวานนี้มาสองรัฐเลยนะคะวันก่อนมาหนึ่งรัฐ สำหรับสามตัววันก่อนโน้นก็มาหนึ่งรัฐนะคะวันก่อนโน้นก็มาหนึ่งรัฐ นะเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะสำหรับวินสามตัวเยอรมันศูนย์หนึ่งสามเจ็ดสาม อันนี้ พลาดไปนะคะจับแปดสามมาเจ็ดสามเลยสำหรับเยอรมันก็หลุดไป นะคะก็มาเฉพาะ ตัวเจาะรัสเซียหกเก้านะคะส่วนสี่ห้าถ้าใครไปหมุนวินนะส่วนสามตัวใครไปหมุนวินนี่เล่นสามตัวนี่มาสองรัฐเลยปังๆเลยนะคะ รับเละเลยเนาะ ชุดวินนะคะไปทำได้นะสำหรับวินสามตัว เข้าไปที่ Google นะคะแล้วก็พิมพ์คำว่าโปรแกรมบินนะคะมันจะมีนะเข้าไปแล้วก็ ถ้าเราไปหมุนเองเนี่ยเราจะงงค่ะฉะนั้นใช้โปรแกรมช่วยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อสำหรับดาวโจนส์ ดาว วี ไอ พี เมื่อวานนี้นะคะสำหรับคืนเมื่อวานนี้พี่น้องให้เด่นเจ็ดกับสองผลออกหกหนึ่งหนึ่งสี่ห้าวันก่อนออกหกหกหนึ่งเนาะ เมื่อวานออกหกหนึ่งหนึ่งกลับไปกลับมาอยู่แค่นี้เมื่อวานหลุดนะคะดาววีจากที่เข้ามาติดติดกันเจ็ดวัน อ่าเจ็ดวันติดนะคะวันเมื่อวานนี้หลุดนะสำหรับดาววีดาวปกติพี่น้องให้เด่นแปดกับห้า อันนี้ก็หลุดไปตอนแรกเห็นดีดมาแล้วนะคะ ดีดมาอ่าสี่แปดสามนะคะสี่สามแปด อ๋อเด้งบนล่างด้วยสี่สามแปดคู่ห้าสองเมื่อวานนี้โอ้ยพี่น้องเห็นแล้วก็ดีใจแล้วมันก็ใกล้เวลาปิดแล้วอีกแค่สองนาทีอีกแค่หนึ่งนาทีดันดีดค่ะดีดไป ออกสามเจ็ดสองสองสอง นะคะอันนี้ก็หลุดไปนะคะเมื่อวานนี้ดาว หลุดทั้งสองดาวเลยนะจริงๆดาวปกติเมื่อวานเนี่ยถ้าพี่น้องไม่นอกใจสูตรนะคะสูตรพี่น้องได้คือ อ่าได้สอง อ่าสูตรเมื่อวานจริงๆสูตรอ่ะได้สองกับอะไรเอ่ยเดี๋ยวนะ ได้สองกับสี่ค่ะสูตรแต่ว่ามองแล้วพี่น้องมองว่าสองไม่น่ามาคือแบบ เออน่าจะมาห้ากับแปดนะเพราะว่ามันวันก่อนมันปิดเก้าหกใช่ไหมก็เลยเออ กลัวพลาดนะคะก็เลย นอกใจสูตรเลย ไม่งั้นเด้งนะคะสองไม่งั้นเด้งสองเลยนะ โอเคเมื่อวานนี้ก็ พลาดไปนะคะสำหรับสองดาวเนาะ ทีนี้เรามาดูกันต่อสำหรับคืนนี้นะคะวันที่หนึ่งธันวาคม คืนนี้สำหรับสามรัฐนะคะพี่น้องให้เด่นสี่รูดสี่วิ่งสี่นะชุดวินสี่ สาม ห้า แปด สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า ห้า แปด หนึ่ง ห้า สาม ห้า สาม แปดใครไม่รูดจะจัดตามนี้หรือเอาวินสองตัวไปจับหมุนวินทั้งสองตัวสามตัวได้เลยนะใครจะเล่นสองตัวก็เล่นใครจะเล่นสามตัวก็เล่นนะคะลองเอาไปหมุนวินดูนะจับวินดูนะคะ สำหรับสามรัฐวันนี้ก็ขอให้เป๊ะขอให้ปังนะคะถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยแล้วกันนะคะ ทีนี้เรามาดู แนวทางของดาวโจนส์คืนนี้นะคะ ดาวโจนส์คืนนี้พี่น้องให้เด่น ดาววีนะคะให้เด่นห้าแล้วก็ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก สาม สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หก แล้วก็สอง หก ที่พี่น้องเลือกคู่มาให้นะคะ สามตัวห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า เมื่อวานหก หก หนึ่ง หนึ่งเนาะวันนี้อาจจะมาหนึ่ง หนึ่ง ห้านะเออรู้สึกชอบเป็นพิเศษเลยหนึ่ง หนึ่ง ห้านะคะ ดาวปกติวันนี้ไม่นอกใจสูตรค่ะวันนี้สูตรได้หนึ่งกับห้า จัดตามนี้นะคะหนึ่ง ห้านะคะหนึ่ง ห้า สาม หก สอง แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า สาม หก ห้า สอง ห้า สาม ห้า แปดแล้วก็สาม สอง หลักร้อยพี่น้องมุ่งไปที่สาม หนึ่ง อ่า แปด หนึ่ง สาม แปด สาม สอง แล้วก็หลักร้อยสี่ สี่ ห้า สาม สี่ ห้า แปด อ้อเมื่อวานหลักร้อย พี่น้องให้สามเข้าเนาะสาม เจ็ด สองหลักร้อยมาหลักร้อยก็เข้าดีนะใครที่ชอบวิ่งหลักร้อยหรือว่าวิ่งเสียเปรียบค่ะเล่นปักค่ะปักร้อยเลยมีแค่สองตัวพี่น้องให้แค่สองหลักเนาะแต่ละวันหลักร้อยสำหรับดาวปกตินะคะ ปักหลักร้อยก็โอเคนะอ่า นะคะใครชอบเล่นแบบไหนมีวิธีการเล่นที่แตกต่างกันนะคะก็ลองจัด ไปนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ก่อนนำแนวทางไปใช้ก็พิจารณาดูก่อนนะคะ ว่าชอบไม่ชอบ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ใครที่ไม่กดไลค์ใครที่ข้ามโฆษณาพี่น้องจะไม่ให้ถูกหวยนะคะ ไม่ถูกหวยไม่รวยเบอร์นะ ขอบอก ใครที่ไม่กดไลค์แล้วก็ข้ามโฆษณาพี่น้องนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ